AlpakaWashKit Ecopak มันคือกระเป๋าเครื่องสำอางของใช้ส่วนตัว น้ำหนักเบา เรียบง่าย กันน้ำได้ ช่วยจัดระเบียบและปกป้องของของเราได้ดี ความจุ 1.3 ลิตร ขนาดกระทัดรัด พกพาขึ้นเครื่องบินได้ มีหูหิ้ว แล้วก็มีฮุกสำหรับคล้องได้ จะเป็นซิปกันน้ำ YKK Aquaguard ทั้งช่องด้านหน้า และช่องใส่ของหลัก ตัวจับซิปเป็นวัสดุไฮพาลอน มีความแข็งแรงทนทานสูง เนื้อผ้าด้านในเป็นสีเทาอ่อน 200D Honeycomb Ripstop ช่องด้านในนะจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ช่องเล็กตรงนี้นะ และช่องใหญ่ตรงกลาง และช่องเล็กด้านนี้เป็นช่องยาวที่เป็นพลาสติกกันน้ำ เนื่องจากใบนี้นะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางก้าวก็เลยใส่พวกผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเข้าไปสำหรับใช้ในห้องน้ำ eye cream ลิปมัน ครีมทาหน้า ครีมกันแดด ครีมทามือ ครีมรอบดวงตาอีกอันนึง โรลออน ไหมขัดฟัน และช่องตะข่ายเล็กๆนะ ใส่ลิปสติกเข้าไปแท่งหนึ่งและอีกช่องหนึ่งก็ใส่กิ๊บติดผม อีกช่องหนึ่งนะ ช่องด้านนี้จะเป็นพลาสติกกันน้ำซึ่งก้าวคิดว่ามันเหมาะกับการใส่แปรงสีฟันนะ เพราะว่าแปรงสีฟันเรามันจะเปียก พลาสติกตรงนี้มันจะกันน้ำได้ ก็กันให้ของในกระเป๋าต่างๆของเรามันไม่เปียกไปด้วย มันจะยาวพอสำหรับใส่แปรงสีฟันได้เลยอ่ะและที่ช่องด้านหน้า ก็เป็นส่วนที่กันน้ำเหมือนกันนะเห็นไหมว่ามันจะมีพลาสติกกันน้ำ เวลาเราใช้เสร็จแล้วเราล้างน้ำใช่ไหมเราก็จับใส่กระเป๋าได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปียก เพราะว่ามันกันน้ำอยู่เนี่ย กันน้ำทั้งสองด้านเลยเนี่ย เราก็จะสามารถหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าห้องน้ำได้เลย เนื้อผ้าเป็น Ecopak EPX 400 ทนทาน กันน้ำ น้ำหนักเบา 100 กรัมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาทดสอบการกันน้ำกัน ก็จะเห็นว่ามันก็มีการซึมบ้าง ทีนี้มาดูข้างในกันไหมว่าของมันเปียกหรือเปล่า ไม่เปียก ข้างในไม่เปียกนะ เพราะว่ามันเป็นผ้าสองชั้นนะเนี่ย ผ้าสีเทาชั้นหนึ่ง ผ้าด้านนอกตรงนี้อีกชั้นหนึ่ง มันไม่เปียกนะ ดีงามมากเลย ถ้าสมมติว่าเราจะไม่ใช้แล้วอะถึงแม้ผ้ามันจะหนาๆก็ตามอะแต่มันก็ทำให้เล็กได้ แบนได้แบบนี้เลย ใครสนใจกระเป๋าใบนี้นะ สามารถทักได้ที่ Line @iLoveToGo มีส่วนลดด้วยนะ หรือช้อปปิ้งกันได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือถ้าใครถนัด Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็สามารถพิมพ์ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้เลยค่ะ หรือถ้าใครอยากจับตัว AlpakaWashKit ตัวเป็นๆนะ สามารถไปจับได้ที่ร้าน Alpaca เมกะบางนาชั้น 2 ร้าน Alpaca เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 3 ร้าน Urban Active The Promenade ชั้น 1 ร้าน Urban Active เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น 3 และร้าน Urban Active ที่เซ็นทรัลพระราม 3 แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ